เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน Projector Pro กับพี่เอกผู้เชี่ยวชาญของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีค่ะพี่เอ กสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มี่อยากจะให้พี่เอกช่วยแนะนำนิดนึงว่าที่ร้าน Projector Pro เนี่ยจำหน่ายสินค้าอะไรบ้างคะ
ก็โปรเจคเตอร์โปรเรานะครับก็ตามชื่ออยู่แล้วนะครับผลิตภัณฑ์ชั้นนำนะครับก็เกี่ยวกับโปรเจคเตอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ home cinema ก็คือเน้นดูหนังที่บ้านนะครับหรือไม่ก็ธุรกิจนะครับแล้วก็ในส่วนของราชการนะครับหรือออฟฟิศที่จะต้องใช้วิดีโอโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็น
ค่ะ
present นะครับก็สามารถที่จะมาดูได้เลยครับ
อืม ดีเลยค่ะพี่เอก เพราะว่าวันนี้นะคะมี่กับอ้อค่ะอยากจะให้พี่เอกช่วยแนะนำนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ Home Theater Projector ค่ะ พอดีช่วงเนี้ยคือคนจะฮิตเอาโปรเจคเตอร์มาฉายในบ้าน
ถูก
คือไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จาก Netflix เอยหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
Disney Plus Hotstar ที่เป็นสตรีมมิ่งทั้งหลายเนี่ย คือเขานิยมมากเพราะว่าอยากจะได้ภาพที่คมชัด แล้วก็แบบเห็นแบบเต็มตาเหมือนอยู่ในโรงหนัง
ใหญ่ๆเหมือนอยู่ในโรงหนังเนาะอยากดูแบบเนี้ย
อ๋อพี่เอกมีรุ่นไหนแนะนำไหมคะ
อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องดูถึงงบประมาณก่อนเพราะว่าสามารถจะ scope ลงมาได้ว่าเราจะดูเป็นรุ่นไหนเฉพาะเจาะจงไปเลยแล้วก็เทคโนโลยีของโปรเจคเตอร์เพราะตอนนี้เทคโนโลยีโปรเจคเตอร์เนี่ยไปไกลมากในขั้นในเรื่องของสีสด
อ่า
นะครับและในส่วนอีกส่วนนึงก็คือความสว่างนะครับที่เราใช้กับห้องมืดห้องดูหนังอะไรเงี้ยครับในส่วนการรับประกันอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเวลาเราส่งซ่อมเนี่ยแบรนด์ไหนที่เป็นแบรนด์ที่มีอะไหล่ support หรือว่ามีศูนย์บริการเยอะเนี่ยทำให้ user เนี่ยสะดวกมากในการที่จะใช้งานหรือส่งซ่อมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเบื้องต้นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเจาะจงในโมเดลที่น่าสนใจสำหรับ home cinema กัน
อ่า
ดีกว่านะครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัวโมเดลนะครับที่จะแนะนำ Epson Home Theater Projector อี เอช ที ดับเบิลยู ห้าแปดสองศูนย์ นะครับ
โอ้
ตัวนี้ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ANSI lumen สามารถฉายจอนะครับใหญ่ได้ถึง สามร้อย นิ้วนะครับในห้องมืดก็คือใหญ่มากเลย
โอ้โห
เทคโนโลยีนะครับ สาม แอล ซี ดี ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Epson ตัวนี้ทำให้สีสันสดใสสวยงาม ไม่เกิด Rainbow Effect นะครับหรือว่าสีรุ้ง
อืม
แล้วก็มีลำโพงที่ built in อยู่ข้างในเนี่ยถึง สิบ วัตต์
โอ้โห
นะครับเสียงดังอลังการนะครับที่สำคัญที่สุดเลยตัวนี้ที่เราคุยกันมานะครับตัวนี้จะ
ค่ะ ค่ะ
built in Android ที วี
ว้าว
นะครับใช่เวลาเราชอบดูหนังชอบดู Netflix YouTube นะครับหรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ตัว
ค่ะ จ้ะ
Android ที วี เนี่ยที่ built in อยู่ข้างในนี้เปิดได้เลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ และที่สำคัญค่ะพี่เอกค่ะวันนี้อยากจะให้พี่เอกแนะนำสักนิดนึงสำหรับคนที่สนใจแล้วก็มีข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็รวมไปถึงสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้อสินค้ากับร้าน Projector Pro เนี่ยสามารถติดตามทางช่องทางไหนบ้างคะพี่เอกคะ
มีทั้ง Facebook นะครับ ก็ชื่ออะไรครับ Projector Pro นะครับ ในส่วนของสาขาหน้าร้านนะครับ ก็จะมีที่นี่นะครับ Fortune นะพระรามเก้าชั้นสามนะครับ
ค่ะ
ฝั่งโลตัสนะครับ แล้วก็ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือว่าสาขาเซียร์รังสิต
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีทาง ไลน์ แอดนะครับ ก็ชื่อร้าน Projector Pro
ค่ะ
นะครับ สามารถ search ได้นะครับ รวมถึงถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ที่จะมาที่นี่อาจจะโทรมา ศูนย์ หก สาม ครับ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆนะคะ อยากจะมาปรึกษากับทีมงานมืออาชีพแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาที่ร้านโปรเจคเตอร์โปรชั้น สาม ณ ศูนย์การค้า ไอ ที Mall Fortune Town แห่งนี้ได้เลยค่ะ